อย่ากินสิ่งนี้อีก 7 อาหารที่ทำให้ท้องอืดและลำไส้เน่าเสีย คุณเคยรู้สึกท้องอืดหลังทานอาหารไหม นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าลำไส้ของคุณกำลังมีปัญหา วันนี้เราจะมาดูกันว่า 7 อาหารอะไรบ้างที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อสุขภาพลำไส้ที่ดีขึ้น อาหารแปรรูปมักมีโซเดียมสูง และไฟเบอร์ต่ำทำให้ท้องอืด และระบบย่อยอาหารทำงานหนักขึ้นหลีกเลี่ยงอาหารทอด และอาหารสำเร็จรูป น้ำอัดลมและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะอาหาร และลำไส้ทำให้ท้องอืดและไม่สบายตัว ผลิตภัณฑ์จากนมบางชนิดอาจทำให้เกิดอาการแพ้หรือย่อยยากโดยเฉพาะในผู้ที่มีภาวะพร่องเอนไซม์แลคเตส ผักและผลไม้สดมีไฟเบอร์สูงช่วยกระตุ้นการขับถ่าย และลดอาการท้องผูกเลือกทานผักใบเขียว และผลไม้ที่มีกากใยสูง โยเกิร์ตและอาหารหมักโดยมีโปรไบโอติกช่วยปรับสมดุลแบคทีเรียในลำไส้ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ดื่มน้ำให้เพียงพอต่อวันช่วยให้ลำไส้ทำงานได้ดีขึ้น และลดอาการท้องผูกควรดื่มน้ำอย่างน้อย 8 แก้วต่อวัน การดูแลลำไส้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับสุขภาพโดยรวมลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน และสังเกตอาการของตัวเอง หากอาการไม่ดีขึ้นควรปรึกษาแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ เริ่มดูแลลำไส้ของคุณตั้งแต่วันนี้ กดไลค์กดแชร์ และติดตามเราเพื่อรับข้อมูลสุขภาพดีๆเพิ่มเติม อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราว่า คุณมีเคล็ดลับอะไรในการดูแลลำไส้บ้าง